คิดยากผัวข่อยมาเฮ็ดหนานผักใส่อัน
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับ สิมา สิว่าสาธิตบ่ บ่แม่นสาธิตดอกเนาะ สิมากิน ได้กินให้เบิ่งครับ มื้อนี้เมียเฮ็ดก้อยข้าวปุ้น ว่าซั่นว่ายำข้าวปุ้น เฮ็ดสู่กิน ตั้งแต่เช้าเท่าค่ำหมดแล้วครับ ตั้งแต่ 2 โมงเช้าจนว่าฮอดบ่าย 3 นี่ละยังได้กินข้าว ข้าเฮ็ดเวียกในสวนเบิ่งเอาพี่น้อง หนองปลา ผักไฮโดร ฮ้านบักกะทกลก ฮ้านเก่านั่นละ มื้อนี้มากินอยู่ข้างหนองนะครับ กินบรรยากาศพร้อม ครับ เอา เดี๋ยวสาธิตสิกินให้เบิ่งนะครับ นี่ก้อยข้าวปุ้น แซ่บๆ เมียก้อยไว้ให้แต่มื้อเช้านี่ละ บ่ทันได้มีเวลาว่างไปกิน ข้าเฮ็ดเวียกนำสวนอยู่ครับ วันหยุด โอ้ กินเตะดังห่วยๆ น้ำลายไหล เอาจักคำกันเด้อ แซ่บแซ่บครับ แซ่บ เสียดายบ่ได้เก็บผักมากับนำเนาะ บักถั่วพู บักงูงิ้วก็อยู่ไกลโพด พู้นอยู่ข้างทางนอกไกลๆ พู้น เอา กินมันตั้งแต่ก้อยข้าวปุ้นนี่แหละ เดี๋ยวขึ้นทางหลังบ่มีผักเว้ย แซ่บแซ่บแซ่บ มาเลยพี่น้องกินนำกันครับ แซ่บแซ่บ คันบ่ว่างมากินนำกันก็ไปลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ ก้อยข้าวปุ้น เฮ็ดจั่งใดบุเลย บ่ได้ถามเมีย เมียเฮ็ดสู่กินครับ สดคำใหญ่ๆ เต็มคำเลยครับ เต็มโป่งปากเลย หิวข้าวแฮงจนตันมื้อนี้ นี่แหละครับ คนขี้คร้านเพิ่นว่า ขี้คร้านเป็นหยังขี้คร้านไปขึ้นไปกินข้าว คันได้เฮ็ดเวียกแล้วก็เอาจนเจ้าของสั่น จั่งหาแนวกินครับ ไคแน่เมียเพิ่นใจดี เพิ่นเฮ็ดแนวกินไว้สู่กิน เฮ็ดใส่ตู้เย็นไว้หั่นละ แซ่บแซ่บ แซ่บหลาย แซ่บหลายพี่น้อง หิวข้าวจนตันครับ เพิ่นว่าสำบายปานครูปิดเทอม ผมว่าบ่แม่นเด้อครับ สำหรับผม คันได้ปิดเทอมนั่น ผู้อื่นสิสำบายดอก นอนตื่นสวยๆ ตื่นขึ้นมาแล้วหาแนวกิน แล้วไปนอนต่อ แต่สำหรับผมบ่แม่นครับ ผมก็ขี้คร้านอยู่ แต่เมียพาลุกแต่เช้า เมียพาลงสวน เห็นสิขึ้นก่อนเมียก็อยากอาย สิว่าผัวขี้คร้าน ก็เลยได้เฮ็ดนำเมียครับ เมียพาเฮ็ดก็ได้เฮ็ด เมียพานอน เจ้าของบ่ทันอยากนอนก็ลงมาเฮ็ดคือเก่า ขี้คร้านไปนอนเว็น คันนอนเว็นแล้วยามมื้อแลงมันบ่อยากนอน เดี๋ยวกินข้าวแล้ว กินข้าวปุ้นนี่แล้ว ผมสิพาไปเบิ่ง มื้อนี้ได้เวียกหยังแหน่เด้อ มื้อนี้เพิ่นมีนโยบายว่าสิปลูกผัก ปลูกผักแบบสามสไตล์ครับ สไตล์ใดแหน่ ผมเฮ็ดสามสไตล์ คือสไตล์ฝรั่ง ผักแบบไฮโดรโปนิก ว่าซั่นว่า สไตล์ที่สองคือสไตล์แบบจีน ปลูกแบบหนานนะครับ สไตล์ที่สามแบบฮ่องกง แบบฮ่องกงเป็นยังไงครับ เรียกว่าแบบห้าง แบบห้างนะครับ เคยได้ยินชื่อคนฮ่องกงว่าโจห้างบ่ครับ ของผมนี่ปลูกผักแบบห้างนะครับ แต่ว่าแบบฮ่องกงผมเฮ็ดไว้แต่โดนแล้ว มื้อนี้ผมได้แบบฝรั่งกับแบบจีนครับ แบบไฮโดรกับแบบหนาน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งแบบหนานผมเป็นจั่งใด ไฮโดรผมเป็นจั่งใด เดี๋ยวสองสามคำครับ เดี๋ยวมาเบิ่ง เรียบร้อยครับ เรียบร้อย เบิดละ บ่หลายดอกครับ ถ้วยเดียว เอา คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าสิพาไปเบิ่งแปลงผักแบบสามสไตล์นะครับ แบบไฮโดร แบบหนาน และแบบห้าง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ